ได้สู่ขอกันงาน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตลาดทุกวันเสาร์บ้านนาโพ ตำบลนาโพ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมาเลาะตลาดยามเช้าครับ
เนี่ยบนนักของโตนี่เว
คนหลาย
แต่จะเป็นทำไมไม่มา
เข้าไปจากไหนน้อนี่
มาก็แล้วแต่งมาแต่ง คอยโซ่เล่นแต่ยังมาคนหลอกคนลวงตั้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 งแดงผู้ชายดูกายกับผู้สุด มาโผล่แล้วคือเป็นแนวใหม่มาโผล่แล้ว แนวใหม่
อันนี้เด้อครับ ร้านหมูย่างแซ่บๆ ชิ้น30 บาท เป็นสินค้าทั่วไปครับ เป็นผัก เป็นหมู เป็นไม้ เป็นหลายอย่างครับ ไผอยู่บ้านนาโพ ไผอยู่ตำบลนาโพครับ คอมเมนต์เข้ามานี่เด้อครับ
น้ำเราไม่ต้องใช้นะครับไฟเราไม่ต้องติดนะครับผมรับมีดง่ายฝนมีดดี
ขายส้ม ส้มหมู
อุปกรณ์มาตรฐานนะครับผมนะใจดีคนดีครับใจง่ายคนง่าย รับอีโต้ฝนสแตนเลสนะครับนะ ฝนมีดง่ายรับมีดง่ายนะครับจอบเสียมก็ดีนะครับสะดวกเบาแรงแม่บ้านนะครับนะทั้งอีโต้เล็กอีโต้ใหญ่นะฝนมีดหนามีดบางของเรา
ชมบรรยากาศเอาเด้อครับพี่น้อง
ฝนมีดดีรับมีดดีครับรับมีดง่ายฝนมีดดีครับ
โอ้ ขายมัม ขายไส้กรอก มะม่วงกวนขายยังไงแม่นี่ นี่ครับ
20จ้า
20 บาท มาท่านเบิร์ดหรอกเนาะ เดี๋ยวจำเงา เดี๋ยวขากลับก่อน
20จ้ะ
หามะม่วงกวนครับ เดี๋ยวจังแวะมาซื้อบ่มีมือถือครับ ถือกล่องอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งตลาดทางหุ่นก่อนครับ มีหอดซูชิเด้อครับนี่
30 บาทเอาน้ำ30 บาท
ซูชิอาหารญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นมาอยู่อีสาน ลาบขม ก็มีครับเป็นไก่ เป็น ผู้ ป่ายังบ่อยู่ บ่น้ำสุยัน มาทางพี่บ่มีหยังล่ะครับนี่